สวัสดีครับสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับก็ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเสี่ยเบียร์ ดั้มซิ่งครับตอนนี้ มาเที่ยวที่สองครับมาดูกัน เที่ยวแรกก็ เสร็จแล้วครับ มาดูรอบสอง เดี๋ยวถอยเข้าโอ้ ไม่ค่อยได้ขับนานครับก็เป็นงงๆเหมือนกันนะครับเนี่ย นะเรียบร้อยครับ เดี๋ยวเราไปตักลูกรังกันต่อเลย อ่ะอยู่กับเจ้ายักษ์เขียวเหมือนเดิมครับพี่น้อง เช่นเคยครับ มา โอ้แต่มันเปียกมากครับดู ก็ค่อยๆตักทีละนิดครับตักเอ่อตักเต็มบุ้งกีไม่ได้ครับมันมันเปียกแล้วครับเนาะมันจะเป็นก้อนครับมันก็จะไม่ไม่สวยครับ ต้องเอาทีละนิด โอเคครับ ก็ เดี๋ยว แถมอีกนิดหน่อยแถมอีกนิดหน่อยเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวมันน้อยไปครับก็ ใกล้จะหมดแล้วครับลูกรังของเราครับตอนนี้ เหลืออีก ไม่เยอะเท่าไหร่ครับ ต้องไปหามาสต็อกอีกแล้วพี่น้อง ไม่ไหว มา เดี๋ยวเราไป ชมบรรยากาศด้านล่างกันว่าจะขึ้นได้ไหมเนาะพี่น้องเนาะ เกือบหายไปไหนเนาะกลางหนึ่ง ดินตัวนี้นี่มันแฉะนะพี่น้องนะเออ เอาเดี๋ยวมาชมกันนะครับว่าขึ้นได้ไหมเดี๋ยวฝากกล้องไว้กับ ลูกน้องครับ เออ จบครับพี่น้องครับจบ มีต่อเลยมาทางผมนะ
เรื่องขาง
ติดล้อเลย
โอ้ อือโอ้ อืออือ อืออยู่แล้วครับ โอ้โห ไปดูครับ
ก็ถึงร่องเก่ามัน ไอ้มันอยู่ดัก รถไถมันอยู่ดัก อ๋ออยู่ดักเอาไม่เดียวคือแล้ว ที่ทางนี้ อู้ไม่ขึ้นครับพี่น้อง จมครับ โอ้ น่าจะ มันแฉะครับตัวนี้เที่ยวแรกไม่เป็นไรนะครับเที่ยวเที่ยวสองจัดหนักครับจัดหนักจัดเต็มครับ ล่วงเลยครับแม่งหอมขาดเลยวะ เล่เล่ แล้วก้อนก้อนหินมาใส่เลยเหรอ เรียบร้อยเลยครับรถผม มิดล้อครับ มาได้มาได้เอาตัวเป็นก้อนก้อนแข็งไหม เอาก้อนเละเองเนี่ย เดี๋ยวรอปลาเรารถไถมาดันตูด เออ อู้วะ สงสารรถหรอวะ มาแล้วครับห้าเจ็ดคันแรงของเราครับ เล่มาทางพี่มา เล่ เอาเดี๋ยวให้ลูกน้องถือกล้องให้ครับเอาท่านี้ ไปเลย ฮะ โอ้พี่น้อง เกือบไม่ขึ้นครับดีนะรถไถเราแรงครับไม่ใช่หกล้อแรงนะพี่น้องนะ บาด ล้อผมนี่ เรียบร้อยเลยครับแม่ง ถังน้ำมันก็ เรียบร้อยครับ <laughs> เตรียมเลยไม่เป็นไรครับเดี๋ยวล้างเอา ไปเดี๋ยวไปที่ลูกรังกันต่อครับ โอ้ พี่น้องไม่ธรรมดาจริงๆครับช็อตนี้ ไปเดี๋ยวไปเทกันครับ เทเรียบร้อยนะครับเนาะเที่ยวสองนะครับเนาะ หลังจากที่ดินโลมมาครับเมื่อกี้โอ้ คาร์ดนี่ไหม้เลยครับพี่น้อง ก็เดี๋ยวเราชมคลิปต่อไปนะครับเด้อสำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ เอ่อกดติดตามให้ช่องเสี่ยเบียร์ ดั้มซิ่งด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปเนาะพี่น้องเนาะ อ่ะสวัสดีครับ